เดี๋ยวเอามาประคบ ถ้ามันร้อนมากก็เอาฝั่งนี้ประคบอย่างนี้ ถ้ามันตึงอย่างนี้
มันตึง
เส้นมันตึงให้มันคลาย ไม่ถึงอาทิตย์มันก็หายแล้ว
สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ ปวดเข่าปวดน่อง นั่งกะโอย ลุกกะโอยทรมานอิหลีสำหรับคนสูงอายุจังเฮามื้อนี้อีสานบ่เจ้า เอาสิพาไปเบิ่งแบบเพิ่นเอาแบบประสบการณ์เลยนะพี่น้องนะแบบภูมิปัญญาแบบบ้านๆเลยนะครับ ตามดีๆประสบการณ์จากยายนะครับ นี่ยายเพิ่นเป็นตามอาการที่ว่า เดี๋ยวสิให้ยายอธิบายว่าเป็นจังไดเนี่ยเป็นจังไดเนี่ยยาย
ยายก็ปวดหัวเข่า มันก็ตึงไอ้ข้างหลังน่องน่ะ
หลังน่อง
มันหลัง ตึง มันตึงตรงนี้ มันก็ปวดหัวเข่า นั่งก็หงายหลัง
มันเดินได้ไหม
เดินได้ แต่มันปวดทรมาน
แล้วยายเอาอะไรแก้
เอาอะไรแก้ เอาไอ้ใบยอมาประคบ
เดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิให้ยายทำให้เบิ้งแบบเห็นแบบสดๆนะพี่น้อง เดี๋ยวให้ยายพาไปทำเบิ้งเนี่ยเด้อ
จ้าจ้า
ไป
มา
ต่อไปนี่เบิ้งดีๆอย่ากระพริบตา อันนี้ประสบการณ์จริงแล้วก็หายจริงนะครับ
ใบยอเนี่ยมาประคบกับไฟ
อันนี้ต้นยอธรรมดาบ้านเฮานี่บ่
ต้นยอ
นี่บางยอนะครับ นี่ก็สิใบ แล้วเฮาใส่ส่วนใบบ่ครับ
ใบ จ้า
เราใส่ส่วนใบใส่จังได
ใช้เอาไปย่างไฟ เอาไปลนไฟแล้วก็เอามาประคบ
เดี๋ยวยายเฮ็ดให้เบิ่งนะ
สัก 3-4 ใบแล้วเอาไปลนไฟแล้วเอามา
เอาล้นไฟ
เอาลนไฟ
บ่ นี่เพิ่นสิล้นไฟนะครับ
เอาลนไฟ
ประมาณ
ลนไฟ
3-4 ใบนะครับ นี่
ลนแล้วให้มันร้อน
ได้เบิ่งไฟดู นี่ไฟนะครับ นี่ไฟ
ไฟ
ก็สิล้นจังซี่ นี่
ลนแล้วเอามาประคบ ถ้ามันร้อนมากก็เอาฝั่งนี้ประคบอย่างนี้
อ๋อถ้าเอาประคบเอาล้นไฟด้านนี้เอาด้านที่บ่ได้ล้นไฟมาประคบ
จ้ามันไม่
เพราะว่าถ้าเอาด้านนี้มันสิฮ้อนแม่นบ่
ฮ้อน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 มากอย่างนี้
มันสิฮ้อนมากเลย
มันจีฮ้อนมากเลย
แล้วทำงี้ไว้กี่นาที
โอ้ให้มันเย็นเมื่อมันเย็นแล้วก็รนต่ออีก
อ๋อถ้ามันรู้สึกว่าเย็นก็เอาไปย่างไฟไหม
จ้า ย่างไฟใหม่อย่างนี้
อ๋อแล้วก็มันลบมากะประคบอีก
มาประคบอีก
อ๋อแบบนี้เองนะพี่น้อง
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ถ้าหัวเข่าก็ทำอย่างนี้
บ่ อ๋ออันนี้คือการแก้ปวดเข่าปวดน่องแบบที่ว่า
ปวดน่อง
มัน
ถ้ามันตึงอย่างนี้
ตึง
เส้นมันตึงให้มันคลาย
นี่ยายปวดมากใช่ไหมที่เอามาทำนี่มันเป็นยังไงยาย
ปวดมาก มันก็ปวดหัวเข่า
ปวดเข่า
มันก็ปวดเข่าแล้วมันตึงตรงนี้
อ่าฮะ
มันตึงตรงนี้ นั่งอย่างนี้ไม่ได้ นั่งยองๆไม่ได้
ถ้านั่งยองแล้วมันเป็นยังไง
หงายหลัง
มันหงายหลังเลย
เออ
แบบมันตึงเข้าน่ะบ่ตึงน่องน่ะบ่
มันตึง ตึงน่อง
โอ้แบบนั่งยังย่อบ่ได้เลยอะพี่น้องเนาะปัดที่นี่
นั่งยองๆไม่ได้
ยายเลยเอาใ
ใบยอ
บยอ
ประคบ
มาประคบ แล้วโดนบ่หายยาย โดนบ่
ก็ ไม่ถึงอาทิตย์มันก็หายแล้ว
ประมาณสัก 4-5 วันจังซี่บ่
มันก็ค่อยๆคลาย
นานหรือยังครับ
ก็ประมาณ2 ปีแล้ว
2 ปีตอนนั้นปวดมาก
ปวดมาก
แล้วเอานี่มาประคบ
ประคบ
ไม่ถึงอาทิตย์
ไม่ถึงอาทิตย์
แล้วก็จากนั้นก็หายขาดเลยวะ
หายขาดทุกวันนี้ไม่ปวดเลย
โอ้มาสิดีแท้พี่น้องเนาะนี่คือแบบประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงจากยายเองนะครับนี่
จ้า
การันตีบอกว่าหายยาย การันตีเนาะ บ่รู้จักการันตี
การันตีจ้า
<laughs> นะครับเนาะ
การันตีหายแล้วหายดีแล้ว
ผู้เฒ่า เพิ่นหายดีอีหลีนะครับ
ไม่ปวดแล้ว ไม่ปวดแล้ว
เพื่อความเข้าใจเน้นย้ำอีกทีนะพี่น้องเอาใบย้อนี่จาก 3-4 ใบนะครับแล้วก็มาอังไฟมาล้นไฟน่ะนะพอมันอุ่นมันฮ้อนนะครับแล้วเขาเอาด้านนี้เข้าตรงที่ขาเขาบ่เอาด้านนี้นะครับเพราะว่าด้านนี้ล้นไฟมันสีฮ้อนกว่านะครับถ้ามันเย็นแล้วเขาก็เอามาอ่างไม้มาล้นไฟไม้แล้วก็ไปประคบอีกทีทำจังซี่ซ้ำๆกันจาก 2-3 เทื่อนะครับต่อครั้งนะครับตอนยายปวดนี่ยายบ่เคยกินยาแผนปัจจุบันเลยบ่
บ่เคยกิน
ใส่อันนี้ก็หายแล้ว
จ้า
โอ้
เพราะไอ้ใบยอนี่แหละมันถึงหายขาด
เพิ่นหายอีหลีนะครับอันนี้เพิ่นบ่สงวนสิทธิ์บ่ได้อหย่างนะพี่น้องก็เอาประสบการณ์มาบอกกันซื่อๆเนาะยายเนาะ
จ้า จ้า
ให้พี่น้องเพิ่นได้ เอาไปเฮ็ดเอาไปทำเอาไปลอง
ลอง เอาไปลองเบิ่ง
นะครับนี่คือภูมิปัญญาและประสบการณ์ที่หายจริงและหายขาดนะพี่น้องนะบ่ต้องไปซื้อหรอกไอ้พวกที่มีสารสเต รอยด์นะบ่ต้องไปเสี่ยงกับมันแบบภูมิปัญญาจังซี่ก็หายได้นะครับเนาะยายเนาะ
จ้าดูแล้ว ช่วยบอกต่อกันไป เพื่อได้บุญได้กุศลอย่างแรง
นะครับก็ตามนั่นเลยนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ